สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมพาชมที่ดินโฉนดนสสี่จคุดแดงอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ นสสี่จนะครับเนื้อที่ สี่ไร่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับติดถนนคอนกรีต ด้านติดถนนคอนกรีตเนี่ยหันไปทางด้านทิศตะวันตก นะครับทางเข้าเข้ามาจากทางด้านทิศเหนือนะครับ วิวเขาที่เห็นอยู่เป็นวิวเขาหลวงนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับหน้ากว้างห้าสิบห้าเมตรส่วนด้านลึกนะครับตามแนวที่ดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ขอบเขตให้ดูนะครับ จากตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับตรงไปตรงต้นสะเดาแล้วก็เป็นมุมเอียงไปทางด้านต้นยูคาลิปตัสโน่นนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมมุมป้านนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงมาทางด้านพุ่มไม้ทางด้านนี้ นะครับประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็ตัดตรงขึ้นมานะครับ มันจะไปกว้างด้านในนะครับด้านหน้าเนี่ยจะติดคอนกรีตประมาณแค่ห้าสิบห้าเมตรวิวเขาหลวงสวยนะครับเหมาะ ซื้อไว้สร้างบ้านพักนะครับทำสวนเกษตรนะครับถือว่าเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งแล้วก็แปลงไม่ใหญ่ นะครับราคาไม่แรงนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาผ่านนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับปัจจุบันทำนาข้าวอยู่นะครับ ถือว่าเป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ ที่แปลงเล็กนะครับ ใช้เงินไม่มากไม่เป็นภาระมากนะครับซื้อไว้สร้างบ้านพักตากอากาศนะครับวิวเขาหลวงสวยมากนะครับห่างจากถนนดำเข้ามาในซอยเนี่ยถนนหลวงนะครับเข้ามาประมาณ ไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับเข้ามาเป็นซอยคอนกรีต นะครับถนนหลวงอยู่ฝั่งทางด้านทิศเหนือนะครับ ผมหมุนกล้องให้ดูวิวรอบๆนะครับเป็นทุ่งนา บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับอยู่เหนือเขื่อนนะครับน้ำไม่ท่วม จัดว่าเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งนะครับสี่ไร่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับวิวเขาสวยใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ใกล้ อ่างเก็บน้ำเขาดาวเรืองนะครับ แล้วก็ เขื่อนร่มเกล้านะครับแล้วก็น้ำตกหินดาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมภาพมุมสูงนะครับดู สภาพทั่วๆไปของที่ดินแปลงนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับหลังจากชมภาพมุมสูงแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับจากถนนดำเข้ามาไม่ไกลนะครับ ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล หกสิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะต่ำกว่าถนนคอนกรีต ตรงนี้นะครับ ต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมาอยู่นะครับ สามารถที่จะขุดสระเอาดินขึ้นมาถมปั้นเนินสร้างบ้านพักได้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ สามารถนัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ